เช้านี้เรามาดูนะฮะ เข้าไปตรงช่องรายละเอียดนะครับเนี่ยรายละเอียดอยู่หน้าหลักนะครับที่มีไอช่อง3ขีดสีแดงๆนะฮะแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ นี่คือรายได้จากใต้บังคับบัญชาหมายถึงว่าจากทีมงานของเรา3ชั้นนะที่กดขึ้นมานะฮะ ทุกคำสั่งนะที่เขากดปุ๊บจะเกิดเงินรายได้ขึ้นมาหาตัวเราทันทีเลยนะครับเห็นไหมนี่ได้28บาทได้79บาทอย่างนี้นะครับ เรามาดูนะครับเห็นไหม86บาท34บาท34บาทนะ93บาท18บาทนะ28บาท60บาทนะนี่คือหมายถึงคนที่เขาเติมเงินเยอะนะครับเราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครนะเขาเติมเงินเยอะรายได้ก็ขึ้นมาหาตัวเราโดยตรงนะ เห็นไหม79บาท12บาท0บาทนี่หมายถึงว่าคนที่เขาเติมเงินน้อยๆนะครับ รายได้ขึ้นมาหาเราแต่ไม่มีตัวเงินให้นะครับ 0.01 ก็ยังเข้ามานะครับอย่ามองข้ามเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่าลืมว่า ตึกใหญ่สูง ฟ้าก็ยังมาจากเม็ดทรายเม็ดเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามตัวเงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยฮะเศษสตางค์ก็ยังมาสะสมมาเป็นเงินให้เราได้นะครับ เห็นไหม100 กว่าบาทก็ยังมีเลยนะครับ24 บาทนะฮะทีนี้ผมจะบอกให้ทุกท่านว่าถ้าหากว่าเราแนะนำสมมุติเฉยๆนะ เราแนะนำคนนะฮะอยู่ใต้บังคับบัญชาของเราคือทีมงานของเราเพราะในตลาดโดโด้เนี่ยเราได้รับแค่3ชั้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราแนะนำ10 คนนะฟังดีๆนะครับเราแนะนำไปสัก10 คนนะฮะแล้ว10 คนเนี่ย เกิดการทำงานขึ้นมาเขาเติมเงินคนละ 10,000 นะสมมุติเฉยๆนะคนละ 10,000 10 คนเนี่ยเท่ากับ 100,000 นะฮะ ในวงเงิน 100,000 เนี่ยถ้าเขากดออกมานะฮะวันแรกเท่านั้นเราก็แตะแล้วครับ 1,000 บาทนะครับแล้ววันที่2จะเกิดแรงเหวี่ยงนะครับเกิดแรงเหวี่ยงขึ้นทวีคูณเรื่อยๆนะครับ นี่คือรายได้ที่เราจะได้มาอีกช่องทางหนึ่งที่เขาบอกว่า real time ครับทันทีที่เขากดเงินจะเด้งเข้ามาหาคุณทันทีเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเกิดเม็ดเงินสะสมอย่างมหาศาลเลยแล้วก็เกิดแรงเหวี่ยงทวีคูณนะครับเพราะฉะนั้นคนไหนที่มองเห็นโอกาสก็ลองแบ่งปันให้แชร์ลิงก์ให้เพื่อนๆนะครับจะเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งที่สร้างรายได้มหาศาลนะฮะก็เลยให้ยกตัวอย่างให้ดูว่าเนี่ยเห็นไหม เล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ถ้าเมื่อไหร่เราลอยตัววันละ 2-3 พัน 4-5 พัน วันละหมื่นต่อวันเนี่ยท่านคิดดูสิครับอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะทุกการทำงานของเรานะถ้าเราแชร์แบ่งปันกับเพื่อนๆนะแต่เราก็ให้ทุกคนลงด้วยความ ระมัดระวังนะให้เขารับผิดชอบตัวเขาเองโดยเราไม่การันตีรายได้ให้ใครนะและไม่การันตีทุนให้ใครนะให้เขายอมรับความเสี่ยงได้ ยกตัวอย่างคนที่ไปกู้เงินมา จากธนาคารมาแล้วก็มาลงเกษตรนะถ้าเกิดการล้มเหลวนะผลิตภัณฑ์ออกมาขายไม่ได้เขาก็ต้องขาดทุนนะฮะติดหนี้ไปยังปีหน้าเลยนะ ที่นี่ก็เหมือนกันนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ว่า มันน่าเสี่ยงไหมนะน่าเสี่ยงที่สุดครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านลองไปพิจารณาดูนะครับนะ นี่คือ รายได้จาก ที่เราได้แค่3ชั้นนะครับเล็กน้อยก็สะสมเป็นเม็ดเงินใหญ่โตได้นะครับขอบคุณครับ